สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูค่ะ จะใส่ถั่วฝักยาวด้วย หั่นฝอยนะคะ อันนี้ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรา เนื้อหมูสับ กระเทียม พริก พริกนี้หั่นเอานะคะ ไม่โขลกนะคะ มาทำกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ 2-3 ช้อนได้ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ อาหารง่ายๆ น้ำมันเริ่มร้อน กระเทียมพริกลงค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ เครื่องปรุงก็มีซอสปรุงสำเร็จสำหรับผัดนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ผัดกะเพราง่ายค่ะ ไม่ยาก กระเทียมเริ่มหอม หมูลงไปค่ะ หมูลงไป ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่ผ่านเข้ามาในช่องแม่เนียมค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ ผัดกะเพราใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ชอบดำน้อยดำมาก ได้เลย ซอสนี้ปรุงเป็นซอสปรุงสำเร็จนะคะ น้ำปลานิดหน่อย พอให้มีกลิ่น ผัดกันก่อนนะคะ น้ำตาลใส่ทีหลัง ถั่วฝักยาวลงค่ะ ใครไม่ชอบถั่วก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่กินหวานก็ลดน้ำตาลลงนะคะ ลดน้ำตาลลง เอารสชาติที่เราชอบ แต่ขั้นตอนทำแบบนี้ กะเพราลงไปค่ะ กะเพราลงไป เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย ใส่ถ้วยค่ะ วันนี้ ปกติกะเพราจะคู่กับไข่ดาวหรือไข่เจียวก็ได้นะคะ แต่แม่เนียมกินเฉพาะผัดกะเพราค่ะ มื้อนี้ก็เลยไม่ทำดาวหรือเจียวนะคะ ก็เลยทำเฉพาะผัดกะเพรา ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ